นี่หญ้าฝั่งนี้โตไวแล้วครับ อีกอาทิตย์หนึ่งสูบน้ำได้แน่นอนเลย หญ้าขึ้นเยอะเลย
วิวสวยมากค่ะ
ครับ
ไหนนะเรายืนตรงนี้เราจะเห็นภูเขา
ครับ คุณป้อมเห็นไหมเห็นบรรยากาศวัวเดิน
อืม
เขากินเขาอย่างมีความสุขไหมครับ ผมมีความสุขในการดูนะครับ ไม่ ใครคิดอยากขายไม่คิดอยากขายเลยนะครับ เห็นเขาอยู่อย่างนี้ เขาอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีแล้วเขามีความสุขเราก็มีความสุขนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีเยอะครับ ขอให้มี ในสิ่งที่เรารัก ไม่จำเป็นต้องมีเยอะ มีแบบมีแบบที่มันมีได้ ที่มันได้กำลังเรานะครับ
นี่ลูกหลานในบ้านเลยนะคะ คนนี้
<laughs> อนุญาตพี่น้องลูกหลานครับ ลูกหลานเครือข่าย ครับ
บ้านตาคือที่สุด
<laughs> นี่แหละครับครูป้อมตรงนี้แหละศาลาอีกประมาณสัก
อืม
ไม่น่าจะเกินสามเดือนน่าจะแล้วเสร็จครับ
ป๊าบที่หลายแบบเงียบเงียบเงียบเลย
<laughs> ผมทำไม่เป็นนะครับ พวกนี้ทำอย่างนี้ ผมไม่เคย ได้ปลาตรงนี้ไปกินสักทีมีแต่คนหาให้กินโดยเฉพาะเนี่ยครับ
เอาแม่บ้าน
คนใส่เสื้อดำๆนี่แหละครับ
สวัสดีค่ะแม่บ้าน
เบื้องหลังแชมป์ เบื้องหลัง
อ่ะได้เอ๋
คนนี้แหละคนที่หาปลาให้กิน
ของอยู่ข้างหลัง
<laughs>